โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นสองคน ก็คือเล่นหมวดคู่ในแรงค์จัดอันดับนะครับผม ผมนานๆทีจะเจอในด่านนี้ <coughs> ซึ่งเดี๋ยวนี้สุ่มแรงค์มาจะเจอแต่ด่านใหม่ๆนะครับ ซึ่งด่านนี้เป็นด่านตำนานเลย เราไม่ค่อยได้เจอ ครั้งนี้เราได้มาเจอก็ถือว่าเราจะลงตรงจุดพีคเลยละกันนะครับผม จุดพีคตรงหลังคาพังอะ โอ้ย ขออภัยนะครับ จุดประจำที่แบบว่ามีแต่คนลงลงคนตึงๆสมัยก่อนเขาชอบลงกันอะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนลงแล้วนะครับ ผมว่าหนึ่งเลย มันน่าจะแบบว่าสุ่มแต่ด่านใหม่มากเกินไปนะครับ คนเลยพอมาเจอด่านเดิมคนเลยไม่ค่อยลงแถวๆนี้ ลงมาถึงปุ๊บเราก็ได้ลูกซองเลยว่ะ โอ้โห คือแบบเป็นใจจัดๆเลย ปืนระยะไกลเรายังไม่ค่อยเจอปืนที่แบบว่าได้ damage แรงๆสักเท่าไหร่ เราใช้ปืนคาไปก่อนละกัน นี่ไงฟาร์มาส ผมว่าผมเอาฟาร์มาสเนี่ยแหละ แล้วทิ้งลูกซองไป ลูกซองเราไม่ค่อยจำเป็นนะครับผม ช่วงจังหวะนี้ เอ้ยไม่ใช่ลูกซองดิ snipe snipe ไม่ค่อยจำเป็น จะทิ้งลูกซองไปซะแล้ว เจอคนมาในระยะใกล้ก็จบกันสิครับ ใช่ไหมฮะ เออ แต่ตอนนี้ผมก็เหมือนว่าจะได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่นะครับผม อยู่ไหนกันเอ่ย เสียงปืนด้วยนะครับ ยิงกันระนาวเลยอ่ะ ตัวนี้ตัวหนึ่งไงจ๊ะ ข้าขอ ข้าขอ ข้าว่าข้าไหว โอ้โห ผมโดนลาด เรียบร้อย ตัวแรกโดนลาดซะแล้ว จากที่เราจำเป็นที่จะได้คิวแต่ดันไม่ได้ซะงั้นไป ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสแก้ตัวอีกตั้งมากมายเนาะ ฟาร์มาสเรา skin สีฟ้าด้วย เราได้ skin มาจากไหนวะนี่ มันน่าจะเป็น skin ฟรีอะไรทุกคนที่แบบว่าไม่ใช่ถาวรอะ ถ้าเป็น skin ถาวรผมโคตรชอบเลยเนี่ย สีฟ้าเนี่ย มันดูสวยดีอะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า เอส ซี ซี เก็บของแบบไม่หยุดเลยนะครับ หิวของหรือยังไงครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ช่วงจังหวะนี้เราต้องรอโอกาสที่แบบว่าให้ เอส ซี ซี เขานำเราลงไปหรือเราจะลงไปก่อนดีวะ ที่เราจะให้ เอส ซี ซี นำลงไปเพราะว่าจะได้ให้เขาตายก่อนเรานะครับ ไม่ใช่ให้เราตายก่อน <laughs> เราลงไปก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าให้เขาลงไปคือแบบว่า เดี๋ยวจะไม่มีตัวชุบเราพูดง่ายๆเลย เดี๋ยวเราจะเล่นคนเดียวแล้วมันจะไม่สนุกนะครับ ตอนนี้ว่ายังไงดีครับ เอส ซี ซี ยืนนิ่งทำไม อ๋อ ทิ้งชิปอัปเกรดให้เหรอ โอเค อัปเกรดเป็นสองขีดแล้ว ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะไปทางไหนดีวะ ตอนนี้ผมหาจุดลงจุดดีๆก่อน ลงตรงนี้ดีปะ หรือลงตรงนี้ดี เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะหากระเป๋าสองให้เพื่อนผมยังไงดีนะครับผม ตรงนี้เหมือนว่าจะมีกระเป๋าสองใช่ไหมเห็นเขาย่องๆนั่นไงจริงด้วยเดี๋ยวเราลงไปก่อนนะ เดี๋ยวตามมาแล้วกันนะกระเป๋าสอง โอเค <coughs> ตามมา มีกล่องเสริมเกราะด้วย เพื่อเพิ่มความจุในการเก็บของได้มากขึ้นนะครับผม แต่ตอนนี้เราก็จะพา เอ ซี ซี มาเก็บลูกกระสุนแดง คือลูกกระสุนปืนลูดอะแหละ พูดง่ายๆเลย ขึ้นมาขึ้นมา เก็บลูกกระสุนปืนลูดนะครับ เราจะรอไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะไม่รีบไม่ร้อนที่จะวิ่งไปก่อน ตอนนี้เหมือนเขาจะเก็บหมดแล้วใช่ปะล่ะ แล้วเราก็รอตรงนี้ก่อนแล้วกัน รอจนกว่าเขาจะเก็บหมดอะ เก็บลูกกระสุนเก็บอะไรที่แบบจำเป็นจำเป็นอะ เก็บเสร็จยัง ถ้าเก็บเสร็จแล้วก็ลองตามมาแล้วกันเนาะ รีบลงมา โอเค เดี๋ยวผมก็จะพา เอ ซี ซี ไปอีกจุดหนึ่งก่อนละกัน จุดนี้มันน่าจะแบบว่าของฟาร์มดีๆเยอะอยู่เหมือนกันแหละ แต่ยังไม่รู้นะครับว่ามีคนเก็บไปหรือยัง แต่ถ้ามีคนเก็บไปแล้วก็ อืม มาแบบเสียเวลาเปล่าๆเลยแหละนะจุดจุดเนี้ย <laughs> ไปดูซิว่ามีคนเก็บไปแล้วอย่างแน่นอนเลยอะ บ้านแอลเนี่ยแหละ จะได้รู้ผลว่ามีคนเก็บไปอย่างนั่นไง มีคนเก็บไปแล้วด้วย ซึ่งบ้านแอลทุกจุดนะครับ ผมกล้ารับประกันได้เลยว่าบ้านแอลทุกจุดมันจะมีปืนกับลูกกระสุนนะครับ ซึ่งบ้านแอลบ้านนี้มันไม่มีลูกกระสุน ปืนก็มีอยู่แต่ปืนไม่ค่อยแบบสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ ที่ไม่สำคัญก็คือปืนที่แบบว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ผมใช้แต่ปืนพวกนี้ที่ผมเก็บมา ซึ่งแม็กเจ็ดถามว่าดีไหมก็ดีอยู่นะ แต่ถ้าให้ผมเลือกจริงๆผมจะเล่นลูกซองสองนัดนะครับ หรือไม่ก็เป็นลูกซองยาวไปเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันแล้วแต่คนถนัดด้วยแหละมั้งเนาะ แต่ตอนนี้เราก็วิ่งมาเข้าสู่จุดอะไรวะนะ โพชินก โอเค มาดูกันซิว่าแถวโพชินกเราน่าจะยังไม่มีคนเก็บใช่ไหม โอเคครับ ยังไม่มีคนเก็บตอนนี้ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนเรื่อยๆแล้วกัน หรือว่ามีคนเก็บไปแล้ววะ ซึ่งของมันไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ตรงบ้านแอลเนี่ย เออ ของมันไม่ค่อยมีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นอะดูทรงแล้วน่าจะมีคนเก็บไปแล้วแหละ <coughs> เฮ้ย ลูกซอง กระสุนลูกซอง เราได้กระสุนลูกซองแล้ว ตอนนี้กระสุนลูกซองเราก็เยอะพอสมควรแล้วแหละ เยอะมากๆแล้วแหละ แต่ถ้าเจออีกก็เก็บอีกนะครับ จนกว่าจะเป่าเราจะเต็มอ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมก็วิ่งฟาร์มของฟาร์มของไปเรื่อยๆแล้วกัน เอ้ยคน อื้อหื จังหวะกระโดดลงมาพอดี โอ้โห กดโคโน่ ทำไมมันดีเลยขนาดนั้นวะ มาสิ ยืนวัดกันสิ อยู่ไหนเราจ๋า ไมเจ็ดทำงานหน่อยสิ ลูกสองของข้าเนี่ย เจ้าตรงทำงานหน่อยสิ เรียบร้อย โดนลมแบบนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ ผมดูทรงแล้วเขาไม่น่าจะรอด อุ้ย จูเก่ง จูเก่ง จูเก่งเกินไปแล้ว จะจูเก่งเกินไปไหนฮะ เข้าบันไดหรือเปล่า จะเข้าขึ้นบันไดหรือเปล่า ไม่ใช่เข้าบันไดดิ ผมจะพูดว่าขึ้นบันได แล้วตรงนี้เราเข้าไม่ได้ด้วยช่องว่างตรงนี้ เราทำยังไงดีครับจังหวะนี้ ต้องรอให้ เอส ซี จี ยิง ไอวอลแตก ไอวอลแตกเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราขึ้นไปยิงเลยแล้วกัน ตามเรามาแล้วกัน อยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะ โอ้โห เรียบร้อย โชว์โหดโชว์ตึงซะแล้วผมเนี่ย <laughs> คือแบบ นึกว่าจะสู้เขาได้ที่ไหนได้ อื้อหือ โดนแล้วครับ คืออับอายจัดเลยถ้าเราไม่เล่นคู่เพื่อเราตายไปแล้วเนี่ย แต่ดีนะเรายังมาเล่นคู่อ่ะ ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตเก็บของไปก่อนแล้วกัน โอ้ย มีของดีๆเยอะแยะเลยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย ซึ่งเราก็จะเก็บของจนกว่าที่แบบว่าเราจะพอใจก็แล้วกันนะ นี่ผมได้ลูกซองยาวมาเล่นแล้วนะครับผม นี่ลูกซองไฟ แบบเป็นลูกซองไฟฟรีเจ็ดวัน <laughs> ซึ่งผมอยากได้ถาวรจริงๆนะ ผมพูดตรงๆเลย โคตรอยากได้ถาวร แต่มันไม่ถาวรให้ผมอะ มันให้ผมเล่นแค่เจ็ดวัน โอ้โห เราได้โชว์สกินนี้แค่เจ็ดวันก็แบบว่า ไม่อิ่มอกอิ่มใจไม่พอใจเราอะเนาะ เราอยากได้สักถาวรอะ เออ แต่ตอนนี้เราต้องไปหาฟาร์มจุดอื่นก่อนละกัน เพื่อที่แบบว่าจะให้ของเราเกิดมากกว่านี้ เข้าใจใช่ไหม ของเราดีมากกว่านี้แหละ มันจะทำให้เราสามารถสู้กับศัตรูอะไรได้ ผมจะวิ่งไปตรงโรงงานหน่อยละกัน เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องศพ โอเค ตรงนี้มีของเก็บดีๆเยอะแยะอยู่นะเนี่ย เพื่อนมาเก็บไหมเพื่อน ถ้าไม่เก็บเราเก็บหมดนะ เราพูดแค่นี้แหละว่าเราเก็บหมด ขอเก็บหมดแล้วละกัน แต่ยังเหลือของดีๆอยู่นะ เหลือให้เพื่อนเรามาเก็บอยู่ แต่ถ้าเพื่อนไม่เก็บก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมุ่งตรงสู่โรงงานหน่อยละกัน ผมว่าโรงงานน่าจะมีคนอยู่แหละ ดูทรงแล้วไม่น่าจะแบบว่าไม่มีคนอย่างแน่นอน ผมว่าน่าจะมีสักตี้หนึ่งแหละในโรงงานตรงเนี้ย นั่นไง พอมาถึงปุ๊บ เจอเลยทันที เจอคนยิงกันสู้กันเนี่ย ใครโดนระเบิดมือวะเนี่ย เมื่อกี้มันขึ้นนะครับ มีคนโดนระเบิดมือ แต่ก็ช่างเหอะ เรายิงล่อไปแล้วนะครับ มาดูกันซิว่า เขาจะมาตรงจุดเราหรือไม่นะครับ จังหวะนี้ เหมือนว่าจะมีคนขึ้นไปด้านบนสุดแล้วนะครับ เขาไม่เห็นเราหรือเขายังไงก็ไม่รู้นะตอนนี้ และแอบอยู่ตรงนี้ก็ เพื่อนเราไปก่อนแล้วกัน คือเบอร์สอง เอ้ย เราเบอร์สองสิ เพื่อนเราเบอร์หนึ่ง แล้วยิงโดนไหม เอ็น ซี ที เรายิงโดนไหม ไม่น่าจะโดนศัตรูนะครับผม แต่ตอนนี้วงเป็นใจเราจะจัดเลยคือเราอยู่ในวงนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องแบบ วิ่งเข้าวงเพื่อให้โดนศัตรูตอดอย่างง่ายดาย เข้าใจใช่ไหม แต่ตอนนี้ เราแอบอยู่ตรงนี้เรามีสิทธิ์ที่จะแบบว่าโดนหลอยหลังได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขยับมาตรงนี้หน่อยๆแล้วกัน เผื่อเวลาแบบโดนหลอยหลังเราจะได้ ไอ้นี่นะครับ หนีทัน แต่ตอนนี้เราไปเอารถก่อนละกัน เฮ้ย เพื่อนเราโดนอะไร เพื่อนเราโดน ใครยิงอ่ะ โอ้ย บนป้อมนี่ว่า บนป้อมมันมีคนดักอยู่บนป้อมว่ะ ตอนนี้ผมไปรับเพื่อนก่อนละกัน ขออนุญาตไปรับเพื่อนก่อนละกัน เพื่อนเรามารับแล้วจ้าเบอร์หนึ่ง รีบขึ้นมา ขึ้นยัง เอ้า ขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย โอ้ย เจ็บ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  เจ็บเหลือเกิน เจ็บจัดเลยครับ จะแบบว่าให้ผมตายคารถหรือยังไงเนี่ย ซึ่งตอนนี้ เราขี่รอบวงไปก่อนแล้วกันก็คือนอกวงอ่ะ มันน่าจะมีคนเล่นอยู่ขอบขอบวงนี่แหละ หรือไม่ก็มีคนเล่นนอกวงอ่ะ ผมว่าคนตึงๆเขาน่าจะเล่นนอกวงกันนะครับผม ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งโอ้โห ผมก็โดดลงไม่ทัน โอ้ย โคโน่โคโน่ อื้อหือ ขออนุญาตยิงก่อนละกัน ลูกซองไฟเข้าหัว โอ้ย โดนลาดอีกแล้ว ทำไมเจ้าช่างเป็นผู้ที่ลาดเก่งซะเหลือเกิน ฮะ ถามหน่อยสิ ลาดอะไรเก่งขนาดนี้เนี่ย ไม่คิดจะให้ผมได้คิว กับคุณบ้างเลยเหรอ คือ ถ้าผมเล่น คนเดียวเผลอๆผมอาจจะได้คิวไปอย่างน้อยสักสองถึงสามคิวแล้วเนี่ย แต่ดันมาโดนลาด แต่ก็อย่างว่าเนาะ ถ้าไม่มีเพื่อนแล้วเรา สู้เขาไม่ได้เราจะไม่มีคนชุบเข้าใจใช่ไหม เราเลยต้องมาเล่นกับเพื่อนนี่แหละ ถึงเพื่อนจะลาดก็ช่างเหอะ มันเป็นตี้เดียวกันน่ะ แต่เราไม่ได้คิวไงประเด็นน่ะ เออ แต่วงอยู่แถวโรงงานด้วย เฮ้ย คือแบบ ผมเล่นมาตั้งนานผมเคยเห็นวงอยู่แถวโรงงานนะครับผม ส่วนมากวงจะไม่อยู่หอนาฬิกาหรืออยู่แถว ตรงแบบจุดอื่นไปเลยนะครับ คือนี่วงแบบเกือบสุดท้ายอยู่แถวโรงงาน เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะแอบตรงไหนดีวะ ผมจะแอบบริเวณเสานี้แล้วกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะแอบจุดไหนดี แอบฝั่งตรงนี้ผมก็เสียวว่าจะมีคนมาตรงขอบหมอกนะครับ เพราะผมมาแอบฝั่งนี้ปุ๊บผมก็เสียวว่าจะมีคนวิ่งมาตรงรถมอเตอร์ไซค์คันแดงตรงนั้นอีกนะครับ คือแบบมันแอบไม่ค่อยมิดแต่แหละ เราต้องมองซ้ายมองขวาไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม เพื่อเจอศัตรูเราจะได้แบบหนีทันนะครับผม ตอนนี้เหมือนว่าจะมีคนโดนบนป้อมยิงแล้วนะครับผม บนป้อมกำลังต่อสู้กันนะครับผม แล้วเหมือนว่ามีคนมาจู่โจมเพื่อนเบอร์หนึ่งของเราแล้วนะครับผม หนึ่งสองจะไหวหรือเปล่า จังหวะนี้ไม่น่าจะไหวนะครับผม ซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากดูเพื่อนตายไปนะครับผม โอ้ เพื่อนเอ้ย เราคงต้องปล่อยนายตายไปจริงๆว่ะ ถ้าเราไม่ปล่อยคือแบบว่า เราน่าจะตายไปกับนายนั่นแหละ ดูทรงแล้วอะ แต่ตอนนี้เราต้องรอจังหวะที่แบบว่าให้เพื่อนของมันโดนบนป้อมยิงอีกสักรอบนะครับ แล้วเราก็จะไปลาดนี่ไง ลาดต่อหน้าต่อตาด้วย พูดแค่นี้แหละว่าลาดต่อหน้าต่อตา <laughs> แล้วเขาแอบอยู่หลังเสาด้วย แล้วผมไปเก็บของอย่างเงี้ย หรือว่าผมจะไปแบบว่าไปยิงเขาอย่างงี้ ผมก็ว่าผมน่าจะเสียเปรียบนะครับ ถ้าเราไปบุกเขาอ่ะ ต้องให้เขาบุกเราอย่างเดียว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะทำยังไงให้เราไม่ต้องเสียเปรียบ ซึ่งเราไม่มีไอวอลนะครับ เรามีแต่โคโน่ โคโน่มันก็ไม่ได้แบบช่วยเรา เราเยอะแยะมากมายเหมือนตอนมันมาแรกๆใช่ไหมล่ะ ซึ่งตอนมาแรกๆคือเราเปิดโคโน่ปุ๊บฝั่งข้างนอกมันจะยิงเข้าข้างในไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ข้างในมันจะยิงข้างนอกได้ไง แต่เดี๋ยวนี้ทั้งข้างในทั้งข้างนอกมันยิงไม่ได้เลย มันติดโคโน่อย่างเดียวอะ คือผมไม่ค่อยชอบเลยครับ ตั้งแต่ปรับมา แต่ก็ช่างเถอะ เราจะเล่นอย่างเต็มที่เนาะ ตอนนี้รถมาซะแล้ว รถมาซะแล้วแล้วไงเจ้าจ๋า ชุดนักโทษ ชุดนักโทษไหวหรือเปล่า อุ้ย เผลอกดขึ้นรถเฉยเลย ผมเผลอกดขึ้นรถ ขออภัยณที่นี้ด้วย เหลือสี่คนสุดท้าย ขออนุญาตพันยาดีไหม โอ้ยไม่ทันว่ะ ผมจะพันยาซะหน่อย แต่ก็สู้เต็มที่ สู้ไม่ไหวแล้ว